สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับข่าวคราวแวดวงบันเทิงเกาหลีกันนะคะซึ่งเรียกได้ว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ในรอบเจ็ดปีของค่าย วาย จี ที่ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น อ่า baby ของวง Blackpink นะคะก็คือวง Baby Monster นั่นเองค่ะซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ป วงใหม่ที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับ โลกใบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ ประวัติสมาชิกแล้วก็สมาชิกของวง Baby Monster และที่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันนะคะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการเดบิวต์กันของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้นะคะซึ่งตอนแรกเนี่ย ประธานของ วาย จี เนี่ยนะคะได้ออกมาแถลงการว่าตอนแรกเนี่ยวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่เนี่ย Baby Monster จะมีสมาชิกแค่ห้าคนนะคะโดยการตัดสินใจของท่านประธานแห่ง วาย จี สุดท้ายแล้วเนี่ย อพอมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเขาก็ได้บอกว่า สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Baby Monster เนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดคนตามความหวังของแฟนๆนะคะเพราะว่าจากการที่แบบได้ร่วมทำกิจกรรมกันมาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนได้เห็นพัฒนาการ อของสมาชิกทั้งเจ็ดคนค่ะ ประธานของ วาย จี ก็เลยนะคะให้ทั้งเจ็ดคนเนี่ยเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ วาย จี ที่ชื่อว่า Baby Monster แล้วก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เรียกได้ว่าเยอะที่สุดนะคะที่เขาเคยทำมาเลย คราวนี้เนี่ยนะคะ เจ็ดปีที่รอคอยค่ะนะคะปรากฏว่า Baby Monster เนี่ยก็ได้ เดบิวต์เพลง Batten Up นะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เองค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราพบว่าสมาชิกในวงเหลือแค่หกคนค่ะ เพราะว่า จากการ แถลงการนะคะ สมาชิกทั้งหมดนะคะตอนแรกที่มีอยู่เจ็ดคนก็คือมี รุกะ พาริตา อาสะ อาฮยอน รามี โลล่า แล้วก็ซิกิต้านะคะซึ่ง เป็น เขาเรียกว่าคนญี่ปุ่นสองคนค่ะคนไทยสองคนแล้วก็มีเกาหลีนะคะ อีก คราวนี้เนี่ยนะคะ วันที่สิบห้าพฤศจิกาค่ะ วาย จี เนี่ยได้ออกมาแถลงการว่าอาฮยอนเนี่ย แน่นอนค่ะเป็นตัวเต็งเหมือนว่าเป็น คนที่ยังไงก็ต้องอยู่ในวงนะคะแต่พอวันที่สิบห้าพฤศจิกาค่ะ วาย จี ออกมาแถลงการว่า อาฮยอนเนี่ย มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างดีละแบบตัดสินใจกันอย่างดีแล้วว่าอาฮยอนเนี่ย ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ได้ร่วมเดบิวต์กับสมาชิกในวง Baby Monster ทั้งหกคนนะคะเพราะว่าต้องการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองพักฟื้นร่างกายของตัวเองซึ่งทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ย เสียใจไปตามๆกันเลยนะคะ ที่สมาชิกในวงเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ หก คนเท่านั้นนะคะ โดยไม่มีอาฮยอนผู้ที่เรียกได้ว่า เหมือนเป็นตัว center ที่โดดเด่นมากๆ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความสามารถ รอบด้านนะคะ คราวนี้ค่ะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับสมาชิกในทีมที่เหลือทั้งหมด หก คนนะคะ ตามอายุเลย คนแรกนะคะ ก็คือ อ่า รุกะค่ะ ซึ่งเป็น สาวน้อยจากญี่ปุ่นนะคะ ชื่อจริงก็คือคาวาอิรุกะนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสอง เป็นพี่ใหญ่ของวงนั่นเอง เธอมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อย หกสิบห้า เซนนะคะ รุกะเนี่ยนะคะ เป็นศิลปินหญิงแห่ง คนญี่ปุ่นคนแรกของ วาย จี พร้อมกับอาสะนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่า แฟนคลับชาว ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้ามาคอมเมนต์วิดีโอคลิป แล้วก็ให้ความสนใจกับวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อมีทั้งอาสะแล้วก็รุกะอยู่ในทีมนี้นะคะ คนต่อไป ก็คือพาริตานะคะ พาริตาเนี่ยเป็น สาวน้อยชาวไทยนะคะ ที่เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องแล้วก็ เก่งทุกด้านค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ร้องเล่นเต้นนะคะ ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เขาบอกว่าพาริตาเนี่ยนะคะ เป็นศิลปินไทยคนที่สามต่อจากลิซ่าแล้วก็ซิกิต้านะคะ แต่จริงๆแล้วคือเดบิวต์มาด้วยกันนั่นแหละนะคะ กับซิกิต้า ต่อไปนะคะ คนที่สามค่ะนะคะ คืออาสะนะคะ อาสะ ชื่อจริงก็คือเอนามิอาสะนั่นเองค่ะ ความสามารถก็คือเต้นแรปได้นะคะ คนนี้เป็นสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ อาสะนะคะ ก็มีหน้าตาที่สะสวยแล้วก็ลายเต้นเนี่ยสวยมากนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ เป็นรามีค่ะนะคะ ชินฮารัมนะคะ ชื่อจริงของเธอเป็น ศิลปินชาวเกาหลีนะคะ ที่เรียกได้ว่าคนนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกันนะคะ ร้องแรปเต้นคือเธอทำได้หมดค่ะ รามีเนี่ยเป็นชื่อ stage name นะคะ ที่ใช้แทนชื่อจริงว่าฮารัมค่ะนะคะ แรงบันดาลใจมาจากชื่อ เล่นที่เหล่าสมาชิกเรียกกันค่ะ รามีนะคะ แปลว่าเป็นที่รักแล้วก็ความสุขอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โลล่าค่ะนะคะ โลล่าเนี่ยก็เป็น ชื่อจริงก็คืออีดาอินนะคะ เป็นนักร้องสัญชาติเกาหลีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเธอคนนี้ก็ ทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ คือครบเครื่องเหมือนกันค่ะ ทุกคนนี่คือแบบว่า ครบเครื่องมากๆนะคะ พูดได้หลายภาษามากๆเลยค่ะ ภาษาเกาหลีอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาจีนก็ได้นิดหน่อยค่ะ คนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ น้องเล็กของวงค่ะ คือซิกิต้านะคะ ชื่อจริงก็คือริรชานะคะ พรเดชาพิพัฒน์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นน้องนุช น้องนุชคนสุดท้องนะคะ ที่มีสัญชาติไทยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่า เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ ที่สามารถร้องเต้นแรปนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกในวงที่อายุน้อยที่สุด แต่พัฒนาการของเธอเนี่ยก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ ซิกิต้า ซิกิต้าเนี่ยก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินคนไทยคนที่สาม ต่อจากพี่ลิซ่า แบล็คพิงค์ แล้วก็พี่พาริตานะคะ Baby Monster แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเดบิวต์พร้อมกับพี่พาริตานั่นเองนะคะ เป็นคนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็เป็นสมาชิกที่ใช้เวลาฝึกน้อยที่สุดนะคะ พัฒนาการของเธอเนี่ยก้าวกระโดด แบบรวดเร็วมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วซิกิต้าเนี่ยมีชื่อเล่นเป็นภาษาไทยว่าแคนนี่นะคะ พูดได้หลายภาษาค่ะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลัง ลงเรียนภาษาเกาหลี แล้วก็พูดภาษาเกาหลีได้นะคะ ก็เรียกได้ว่า วง Baby Monster เนี่ยนะคะ สร้างความฮือฮา แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ ตั้งแต่วันแรกที่เดบิวต์เลยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่า ยอดเข้าชม เอ็ม วี นะคะ แล้วก็ยอดเข้าชมเพลงเนี่ยนะคะ เป็นอันดับ อันดับหนึ่งนะคะ ของหลายๆ หลายๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Spotify นะคะ แล้วก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็เป็น วงที่มีผู้ติดตามเยอะมากที่สุดนะคะ ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์